มาช่วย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  มาช่วยจะยิงทำไม โอ้มาช่วยโอ้ ยิงไม่ยั้ง
เกต
มาช่วย เอาไอ้
มีเพลง
นี่นี่
เพลงให้ฟังปะเนี่ย
โอ้พิมพ์ไปแล้ว
เอาไม่ดูไม่ดูโทษโทษโทษ
เนี่ย โอ้ พูดก่อน เอาไอ้นี่มาทำเหี้ยอะไรมาทำเหี้ยอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ตั้งหลักมาสักไกล